ก้าวเข้าสู่ปีที่ 4 ของ California Barber and Coffee Shop เชียงใหม่ค่ะ ร้านตัดผมชายคอนเซปต์ดีที่ให้ทั้งทรงผมเนี้ยบถูกใจ พร้อมโซนคาเฟ่นั่งสบาย พิกัดร้านหาง่ายมากค่ะ อยู่ในโครงการเชียงใหม่ Business Park หลัง Big C Extra นี่เอง ความพิเศษของที่นี่นอกจากบริการดีบรรยากาศผ่อนคลาย ก็ยังมีช่างฝีมือดีมากประสบการณ์ที่คอยตัดเซ็ตทรงผมหล่อเนี้ยบถูกใจลูกค้า จนมีลูกค้าประจำมากมาย เรียกได้ว่าเป็น barber ที่รู้ใจคุณผู้ชายตัวจริงเลยล่ะค่ะ และอีกหนึ่งเคล็ดลับก็คือ California Wax ที่ทางร้านใช้ค่ะ ช่วยเซ็ตผมให้อยู่ทรง ไม่เป็นขุย ล้างออกง่าย แถมยังบำรุงผมไปในตัวด้วย ไม่ทำลายเส้นผมเพราะเป็นสารสกัดน้ำมันมะพร้าวจากธรรมชาติค่ะ ใช้เวลาไม่นานก็ได้ทรงผมใหม่หล่อเนี้ยบพร้อมสำหรับวันพิเศษแล้วล่ะ หนุ่มๆ คนไหนที่อยากได้ทรงผมถูกใจแบบไม่ต้องลุ้น แวะไปได้ที่ California Barber and Coffee Shop เชียงใหม่ จองคิวล่วงหน้าได้ที่ 052 087 246 และ Line ID California Barber CNX ค่ะ